NSR RW เข้าใหม่นะครับ <coughs> ล้อหลังตากลม อันนี้มอเตอร์เดิมมี ผมต่อรองด้านนอกใช้งานได้นะครับ กล่องไฟ N Pro เอกสารเล่มชุดโอนครบนี่ เครื่องติด เครื่องติดนะครับ วาล์วทำงาน แต่แบตมันอ่อนมาก แบตอ่อนนะครับ กุญแจไม่มีดับเครื่องก็ต้องกระตุก ถังทำสีมา ล้างเคลือบกันสนิมมาเรียบร้อยนะครับ เอาไปใช้ได้ยาวๆ ใครที่สนใจชิ้นไหนก็ทำได้